อุ้ยไปจังใดหือ บักเฒ่าเอ้ยบ่ฮู้จักกลับบ้านกลับเฮือน
เท่า
นั่น
เฮ้
มึงมานี่ มานี่ มานี่ไปขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าศูนย์อย่าเฝ้าศูนย์
จะเฝ้าทุนอิหยังไปใส่มาฮะ
อันเมื่อคืนนี่ค่อยไปกินเลี้ยงน้ำโม
กินเรื่องอีหยัง
กินเลี้ยงงานวันเกิด
มันเกิดผู้ใดอีก
วันเกิดบักเจื้อดิ
มันก็เกิดดูแท้
ก็เกิดปีละสองเทื่อตัวโอ้
สองเทื่ออีหยัง
เทื่อเทื่อหนึ่งมันเกิดมันลีนหมดล่ะเทื่อสองมันเกิดเมียมัน
เออ โอ้ยหาทางออกเนาะหาทางออกเนาะ
อืม บ่ได้หาทางออกมันออกมาเวลาเมื่อคืนก็กินมันเดือกเท่า
เป็นหยังคือบ่มาบ้าน
เขาปฏิบัติตามกฎจราจร
กฎจราจรอีหยัง
เมาไม่ขับดิ
เมาไม่ขับ
เออ
แล้วจะกลับยังไง
ก็เลยว่ากลับสิดิ
โอ้โธ่
เมื่อคืนนี่ อันอันเงินมาเจ้าให้คอยไปหาร้อย
ยายคองเอ้ยเฮาก็อยู่นำกันมาหลายปีแล้วเลี้ยงลูกสองคนสามคนจนว่าเขาใหญ่เบิดล่ะตื่นเช้ามายามใดก็เห็นแต่เจ้าง่อมๆอยู่เจ้าเมื่อยอยู่บ่เจ้าอยู่กับข่อยหั่น
โอ้ย อันเมื่อยก็ยังมีมื้อเซาเด้พ่อใหญ่เหี่ยว คันจนแล้วบ่ขยันนี่ มันก็สิจนอยู่บ่เซา
โอ้มันก็แม่นกับเจ้านี่แหละเนาะ
ข่อยพาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผักปลูกมีเจ้าลำบากบ่
เอามันก็อาชีพเฮาเนาะเฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อมันก็เป็นเรื่องปกติ ตกบ่ายก็ไปเก็บบักแตงยามแลงก็เอาไปขาย
กะหั่นล่ะข่อยเห็นเจ้าเฮ็ดเวียกหลายข่อยย้านเจ้าเมื่อย อันข่อยน่ะมันบ่เมื่อยดอกว่าแต่มีเจ้าอยู่เคียงข้าง
บ่เมื่อยเหรอมึงกูพี่เมื่อย ตื่นขึ้นมาตีสองตีสามก็เฝ้าลุกไปหากรีดยาง สวยมากก็ไปหาสีดเขา ตกบ่ายก็ไปเก็บบักแตงยามแลงกูได้หอบไปขายอีก
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
เบิ่งอีหยังเดี๋ยวนี้
ก็สิเว้าแนวเป็นตาจากหัวให้ฟังผัวกับเมียมันผิดกันนี่
ผู้ใด
เพื่อนเฟซข่อยนี่ล่ะเมียมันโพสต์ด่าผัวตั้งแต่เกิดมานี่บ่เคยคิดว่าสิเป็นผู้รับจักเทื่อมีแต่เป็นผู้ให้ให้มาตลอดมีผัวกะซ้ำบ่มีมึงจะไปไหนมึงก็ไปกูเบิดความอดทนแล้วพะนะ
เออ แล้วเป็นจังไหนบัดนี้
ไว้ข่อยก็เข้าไปกดไลค์ให้เขาเนาะ
เอา
เขาไปคอมเมนต์พร้อมพุ่นแล้วเว้ากันดีๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอกว่าซะเด้เจ้าของก็ได้
บุ้ย
สองมื้อต่อมาบัดนี้
เป็นจังไดล่ะ
เมียมันก็โพสต์อีกนี่
มันว่าจังไดบัดนี้
ขอบคุณนะที่ยังอยู่เคียงข้างกันตลอดมาว่าซั่นเอากูได้สั่น
เว้ยขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกันตลอดมา
เออ
เย้
ข่อยเลยกลายเป็นลักหัวเลยบาทนี่อีปอบเอ้ยตัวกู
สมน้ำ
ข้อยขอสัญญาเด้อ ว่าปีใหม่แล้วข้อยสิเป็นคนใหม่ จากที่เคยเมาแต่ยามมื้อแลง ต่อไปข้อยสิเมาเช้า เที่ยง แลง และตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ข้อยสิเมาตลอดไป ตลอดปี ขอบคุณค่ะ
นี่คือจอมยุทธเด้อืม แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธอืม เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเรียนอืม ไอ้หนุ่มบัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้เป็น ย่า ว้า ย่า เสียเสเฮ้ย บอกง่ายๆซะเราบ้าหนังจีน